บอกกูได้
กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่องครัวคุณโจ้ครัวอีสานนะครับผม ใส่เอฟเฟกต์ <laughs> วันนี้ก็เรามาทำหมูหันกันด้วยครับ
มากินหมูหันมากินหมูหัน
นี่ครับได้หมูหน่อยมาจากทางไหนครับผม
นี่มาจากโคราชครับ
โอ้สั่งตรงมาจากโคราชเลยนะครับ
แมนครับ
หมูจักโลครับ
หมูหาโลราคากับประมาณ มหอดพัน
อืมนี่ครับหมูจักโลครับหมูตัวหนึ่ง
ตัวละห้าโล
ตัวละห้าโลเนาะเขาจะหมักหมักให้เลยใช่ไหมครับหมักให้เลยเนาะ
สองตัว เขามีเขามีน้ำหมักมาให้ตัวนี้เขามาเฮ็ดเอง
นี่ครับตัวนี้เป็นน้ำหมักเท่ากับมาท่านะครับเนาะ ครับแล้วตัวนี้กำลังอบอยู่ครับเอิ้นว่าอบหรือย่างครับ
จริงๆแล้วว่าสิหันนั่นแหละมันฝนมันสิตกน้ำอากาศมันบ่ดี เขาก็เลยใส่วิธีอบเอา
เมืองครับอากาศพอดีแจ้งจ้างฟัง
<laughs> มาแล้ว
มองไงตอนตอนเอามาน่ะมันขึ้นไงเอออย่ามันเปียกมันหยังเออ
ว้า โอ้ยว่าคือครับ เดี๋ยวเล่านี่ครับอบไปสักพักหนึ่งแล้วครับเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
อ่าเนี่ยครับ
ว้าว
สีสันลักษณะหน้าตาท่าทางนะฮะ
อีกโดนมั้งครับจังงี้สุก
เบิ้งกี่ละครับ
ใส่ ใส่เวลาสักสองชั่วโมงก็พอแล้ว อ่าหนังกรอบดี
สวยงามแห้งครับเฮาบ่ต้องเฮาบ่ได้ใส่ไฟที่สูงแม่นบ่ครับ
มากเลย แมนใส่นิดเดียวนี่ตัวนี้ตัวอบความร้อนเก็บดีๆแห้ง
อ่าอีกโดนมั้งครับจังงี้สุก
สองชั่วโมงครับ
โอ้ผมจะไปซื้อลูกชิ้นมากินก่อนนะ
เอาเอาทางกันกันก่อน
มันหิวแม่
รอเบิ่งหนังจะกรอบดีมากเลยบอกเลย
ครับ
แต่สิบานพอเอ่อพอหนังมันกรอบแล้วเทสจังไหนต่อครับ
หนังกรอบแล้วถึงเขาสิกรีดเลย กรีดเหมือนหมูหันปกติธรรมดาเขากรีด
อืม
กรีดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเวลากินก็เลิกหนังกินเท่าละเนี่ย
อ๋อ
เออ
เฮ็ดเจียวหยังครับเป็นเป็นตาแซ่บ
มีตึงมี
เจียวฝ่าพาครับ
เจียวฝ่าฟ้า
แม่นฮู้บ่ล่ะเจียวฝ่าพาเป็นจังได
มันเป็นแนวไหนเนาะเจ้าฝ่าพา
บ่ฮู้แล้วฝ่าฟ้ามีแต่เขาเฮือน
โอ้ เดี๋ยวตอนเฮ็ดเจียวเดี๋ยวสิบอก
สาบานไว้หลาย
โอเค
เออ น้ำมักนั่นก็ใส่
สั่งเขาสั่งมานี่เขาได้ทั้งน้ำมักน้ำอิหยังหมดเลยเนาะ
แม่นนี่เด้มันสิได้น้ำนี่เด้
เดี๋ยวทำมาเบิ่งเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้คือน้ำ
โอ้น้ำมักตัวนี้มา
ตัวนี้เป็นน้ำเออ
มามาแนวเหนียวนี้เลยบ่ครับ
น้ำหมักหมักก่อนย่างตัวนี้
โอ้
แล้วตัวนี้นี่ น้ำท่ามันนี่คือ
น้ำท่า
เอ่อทาก่อนสุก
ใช่หยังเนี่ยครับ
ท่าตอนสุกบ่ได้บ่
ทาตอนสุกบ่ได้
โอ้ท่าก่อนสุกท่าไปเรื่อยๆ
แม่น แม่น
ใช่หยังเนี่ยครับ
ตัวนี้น่าสิเป็นน้ำผึ้งนะครับ
มีน้ำผึ้งผสมบ่
เอ่อเป็นน้ำผึ้งมีกระเทียมพริกไทยปกติเฮานี่แหละ
เสร็จลองดมมั้งครับ หอมบ่
ดมเบิ่ง ผมดมคุณสิได้มีได้กินอยู่บ่วะ
เอากดบอกความรู้สึกแล้ว
ว่ามันดีมากบ่ต้องห่วง
ดีมากเลยเนาะครับ
อ๋อเขาบ่ต้องเขาบ่ต้องปรุงหยังเลยไปติเขาเฮ็ดแต่แจ่ว
โอ้สีสันยัวพานเนาะ
บ่ต้องปรุง
เขาเฮ็ดมาให้หมด
เฮ็ดเฮ็ดแต่แจ่วตัวนี้รสชาติของเขาบ่แม่นรสชาติของผม
อ๋อ
อืม
อ่า
ทางเขา
แต่ครัวครัวคนโจครัวอีสานเขาก็แนะนำมาเนาะครับเนาะ
จริงๆแล้วสิเฮ็ดเองแหละเขาว่า งานบวชงานหยังเขาบ่ให้ฆ่าสัตว์
แมนอยู่ดอกครับอันนี้เป็น
เออเขาก็เลยจำเป็นเราต้องซื้อกินเอา
อันนี้เป็นงานบวชนะครับเนาะงานบวชหมู่
อ่า แม่นครับ นี่เห็นบ่ตอนน้ำยังได้กินเป๊ปซี่ไหม
<laughs> ยามแลงกินหยังครับ
อ่าเป็นเบียร์เหรอครับ
เกมมือนี้มาเห็นหยังครับนี่
วันนี้มากินครับ
อันนี้อีหยังครับช่องท่านประยุทธ์บ่
ครับ ช่องประยุทธ์ Channel
โอเคครับโอเคแล้วฝากติดตามไปนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮ็ดเจียวเฮ็ดหยังเนาะตอน
ครับรอบ
ชมนะครับ
รอบหน้าสิขี่มอไซค์
รอมันสุกเดี๋ยวเจอกัน
รอมาสุกโอเคครับ
สิขี่มอไซค์มาซิม